อนุตตรังอภิสัมโพธิง สัมโพชิตวาตถาคโต ปาธมังยังอเทเสสี ธัมมจักกังอนุตตรัง สัมมาเทวาปวัตเตนโต โลเกอาปติวัตติยัง ยะถาคาตา อุโภอันตา ปฏิปติจมัชฌิมา จตุสวาริยสัจเจสุ วิสุทธังญาณทัสสนัง เทสิตังธรรมราเชนะ สัมมาสัมโพธิกิตตนัง นาเมนาวิสุตังสุตัง ธัมมจักกัปปวัตตนัง เวยาการณปาเทนะ สังคีตันตังพนามเส เอวังเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหรติอิสิปตเนมิกทาเยตาตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปะภชิเตนะนะเสวิตาภายโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุชนิโกอนริโยอนาถสันหิโตโยจายังอาตกิลมัฏฐานุโยโคทุโขอนริโยอนาถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพ ธายนิพพานายสังวาตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอายเมวะอริโยอาทังคิโกมัคโคเสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวัตติอิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณังปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนาสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยามปิชังนลภติตัมปิทุกขังสังขิเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตาตระตาตราภินันทินีเสยทิทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะอเสสวิราคนิโรโทจาโคปฏินิสสโคโมติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอาทังคิโกมัคโคเสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพ อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหินันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสาชิกาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสาชิกตันติเมภิกขเวปุเพ อนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังนสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมโนสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปชายสเทวมโนสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจะปนเมทัสสนังอุทปาทิอกุปาเมวิโมติอายมันติมาชาตินาทิธานิปุนาภโวติอิธมโวจะภควาอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจะปนเวยากรณาสมิงพัญญมาเน อายาสมโตโกณทัญญาสวิรชังวีตมลังธัมมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมโนสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนเมฆทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมโนสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมโนสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมโนสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมโนสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมโนสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมโนสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมกายิกาเทวาสัทธมโนสาเวสุงพรหมปริสัชชาเทวาสัทธมโนสาเวสุงพรหมปริสัชชานังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมปโรหิตาเทวาสัทธมโนสาเวสุงพรหมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพรหมาเทวาสัทธมโนสาเวสุงมหาพรหมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตาภาเทวาสัทธมโนสาเวสุงปริตาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปมานาภาเทวาสัทธมโนสาเวสุงอัปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวาอาภัสราเทวาสัทธมโนสาเวสุงอาภัสรานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตสุภาเทวาสัทธมโนสาเวสุงปริตสุภานังเท วานังสัทธังสุตวาอัปมาณสุภาเทวาสัทธมโนสาเวสุงอัปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาสุภกินนหกาเทวาสัทธมโนสาเวสุงสุภกินนหกานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหพลาเทวาสัทธมโนสาเวสุงเวหพลานังเทวานังสัทธังสุตวาอวิหาเทวาสัทธมโนสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวาอัตปาเทวาสัทธมโนสาเวสุงอัตปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสาเทวาสัทธมโนสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสีเทวาสัทธมโนสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัทธังสุตวาอกนิฏฐกาเทวาสัทธมโนสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนเมฆทาเยอนุตรังธรรมจักกังปวัตติตังอัปปติวัติยังสมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติอิติหเตนะคะเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโทอาภุคาจิอายัญจะทัสสหาสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมภเวทิอาปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโยติอิติหิทังอายาสมโตโกนทัญญาสอัญญาโกนทัญโยตเววนามังอโหสิติ